สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มาอะไรคะ
มื้อนี้พาน้องออมมาตรวจครรภ์เนาะครับ มาตรวจโรคภัยพร้อมครับ ก็เลยว่าแวะวัดบ้านไชยวานครับ
นี่ค่ะ
แม่นครับ บรรยากาศดีขนาดเลยครับท่านผู้ชม
ฝนตกเช้าไหมค่ะเมื่อคืน
แม่นครับ น้ำโฮงไถนาหมดเลย
แม่นค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะพาเอฟซีทัวร์เนาะครับ
ค่ะ
แบบใส่เสียงพากย์เอาครับผม
แม่นค่ะ
นี่แหละครับ จักหน่อยช่างเพิ่นก็เฮ็ดวัดเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนาะครับ
ก็สิมีเสียงดังนะคะ
แม่นครับ
ก็สิได้พากย์เอาค่ะ
ลุย
นี่ก็สิเป็นบรรยากาศภายในวัดค่ะ ให้แม่ๆ พ่อๆ ชมบรรยากาศไปพร้อมกันค่ะ นี่ค่ะ
เอาครับ อู๋นำไชยก็ได้ย่างมาจะขึ้นศาลาวัดใหญ่แล้วเด้อครับ พุ้นนะครับ มีพญานาคเฝ้าทางหน้าสองตัวครับผม นี่ครับ หม่องถอดเกิบครับ ที่ประจำอู๋นำไชยครับ <laughs> ถอดรองเท้าครับ อู๋นำไชยก็ไปส่องเบิ่งพญานาคก่อนเนาะครับ ไปบายไปคลำเบิ่งก่อนครับ ก่อนจะขึ้นไปไหว้ไปกราบปู่อยู่เทิงศาลาครับ ตัวใหญ่ขนาดครับ นี่แหละครับ วัดสวยงามขนาดครับ อยู่บ้านไชยวาน อำเภอไชยวาน ใกล้ๆ บ้านอู๋นำไชยแหละครับ พาน้องออมไปหาหมอพอดีเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เลยแวะมาตลอดครับ เวลามาซุเดือนเนาะ
แม่นค่ะ
ไปหาหมอบัดใดก็มาวัดนี้ตลอดครับ มากราบมาไหว้เพิ่นตลอด กว้างใหญ่สะอาดดีครับ พุ้นนะครับ
เย็นพร้อมค่ะ
แม่นอยู่ เย็นขนาด เทิงฝนตกนำเนาะเมื่อคืน
แม่นค่ะ
โอ้ น้องออมก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆ ไปเรื่อยๆ ครับผม พุ้นนะครับ ฟ้าครึ้มฝนสิตกตลอดเวลาเด้อครับ
นี่ค่ะ ก็สิถ่ายกับอู๋นำไชยค่ะ นี่ค่ะ
กราบแล้วครับผม นี่แหละครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เลขเข้าช่องอู๋นำไชยครับผม ขอให้มันหมานทุกท่านครับ
ค่ะ
16 มิถุนา 68 นี้ครับ เอา เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ วัดเนาะครับ อู๋นำไชยก็จะไปอัดคลิปหัวม่วนท้ายม่วนอยู่นี่แหละครับ เซ็ตกล้องแป๊บหนึ่งครับผม
<laughs>
เอาไปเบิ่งวิวบรรยากาศรอบวัดนำกันได้เลยครับ
ค่ะ
นี่ค่ะ น้องออมก็สิออกมาถ่ายข้างนอกค่ะ ก็สิมีอู๋นำไชยด้วยค่ะ นี่ค่ะ อู๋นำไชยก็ถ่ายเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเป็นบรรยากาศภายนอกค่ะ นี่ค่ะ ก็จะสวยงามค่ะ แดดบ่มีค่ะวันนี้ เพราะว่าครึ้มเหมือนฝนจะตกค่ะ นี่ค่ะ น้องออมก็จะบ่ค่อยพากย์เด้อค่ะ ให้แม่ๆ ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องออมก็จะถ่ายหน้าตัวเองด้วยค่ะวันนี้ สวยบ่ค่ะ เพราะว่าใช้แป้งของสุรีพรค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมค่ะ นี่ค่ะ น้องออมก็จะพยายามถ่ายให้ท่านผู้ชมดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตื่นกันแล้วค่ะ <laughs> อู๋นำไชย อู๋นำไชยก็สิย่างมาทางนี้ เพราะว่าอัดคลิปคือกันค่ะ นี่ค่ะ อัดคลิปลงช่องอู๋นำไชยค่ะ นี่ค่ะ ก็สิอัดคลิปไปนำกันค่ะ นี่ค่ะ จับกล้องคนละตัวค่ะ นี่ค่ะ อู๋นำไชยก็สิเว้าอัดคลิปอยู่ค่ะ นี่ค่ะ น้องออมก็สิมาถ่ายข้างหน้าก่อนค่ะ สิลงไปถ่ายบริเวณรอบๆ ให้แม่ๆ ดูค่ะ เริ่มฮ้อนแล้วค่ะ เหงื่อแตกแล้ว นี่ค่ะ ก็สิถ่ายหน้าเจ้าของพุ้นค่ะ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ พญานาคสองตัว ตัวใหญ่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ สวยบ่ค่ะ งามงามค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลงมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาดูธรรมชาติต่อค่ะ ก็สิมีป่าไม้พร้อมค่ะ เย็นดีค่ะ อู๋นำไชยก็อัดคลิปเจ้าของต่อค่ะ น้องออมก็มาอัดคลิปคือกันค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติค่ะ ป่าก็หลายค่ะ ฝนก็ตกเมื่อคืนค่ะ เย็นดีบัดนี้ค่ะ อาจจะมียุงแหน่ค่ะ แต่บ่ค่อยมากัดน้องออมเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นเดิ่นสะอาดดีค่ะ วัดป่า ท้ายคลิปนี้น้องออมก็สิขออนุญาตขายของต่อเด้อค่ะ นี่ค่ะแม่ๆ มีสบู่ เซรั่มทาหน้า เซรั่มทาผิว แล้วก็แป้งตลับค่ะ เพราะว่าน้องออมก็ใช้อยู่ค่ะมื้อนี้ ใช้แป้งตลับเบอร์ 2 ค่ะ ส่วนแป้งตลับก็จะมีสี่เบอร์เด้อค่ะ มีเบอร์ 0 เบอร์ 1 สำหรับผิวหน้าขาวอมชมพู เบอร์ 2 เบอร์ 3 สำหรับผิวสองสีค่ะ ส่วนสบู่ก็สามารถใช้ได้คือกันเด้อค่ะ สามารถใช้ล้างหน้าขจัดความมันค่ะ ส่วนเซรั่มทาหน้าก็สิสามารถทาก่อนลงกันแดดค่ะ ก็สิให้ความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหน้า ส่วนเซรั่มทาผิวก็ทาได้ค่ะ ทาแขนทาขา หอมค่ะ หอมด้วย เป็นกลิ่นกุหลาบสีชมพูค่ะ กลิ่นก็จะหอมหอมค่ะ ส่วนคนใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ค่ะ เดี๋ยวน้องออมจะบอกค่ะ ว่าแอดไลน์เบอร์ไหนค่ะ ส่วนแม่ๆ คนใดสนใจสามารถแอดไลน์แม่นำเชียร์ไปสอบถามก่อนได้นะคะ นี่ค่ะ แอดไลน์เบอร์ 0984740683 ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 0984740683 นี่ค่ะ ผู้ใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามได้นะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดสนใจเซรั่มหรือสบู่ หรือแป้งตลับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ